สวัสดีค่ะ มาม่าเองนะคะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันค่ะ ช่วงนี้ที่อเมริกานะคะ มีข้าวโพดออกมาใหม่ๆเยอะเลยค่ะ เป็นฤดูกาลของข้าวโพดเลยนะคะ มาม่าก็เลยจะมาชวนทำเป็นเมนูข้าวโพดย่างนะคะ โดยจะปรุงรสค่ะ แล้วก็จะทาด้วยตัวเนยผสมน้ำผึ้งนะคะ รสชาติดีอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศนะคะ ที่เราจะสามารถปรับใช้เป็นแบบไหนก็ได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เตรียมในส่วนของข้าวโพดนะคะ มาม่าจะใช้เป็นข้าวโพดดิบค่ะ แกะเปลือกนะคะ แล้วก็เอาตัวเส้นใยเนี่ยออกนะคะ จะใช้เป็นข้าวโพดชนิดไหนก็ได้นะคะ วันนี้ฝักที่มาม่าได้มาเนี่ย เม็ดเขาจะเล็กแต่ว่าหวานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำมันพืชนะคะ จะไปเป็นน้ำมันชนิดไหนก็ได้นะคะ ทาลงไปบนข้าวโพดนะคะ ให้ทั่วๆทุกๆด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นผงหอมใหญ่นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องปรุงชนิดอื่นก็ได้ค่ะ โรยลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนจะใช้เป็นผงชีส ผงปาปริก้า หรือว่าเป็นผงบาร์บีคิวก็ได้นะคะ ใส่ลงไปตามที่ชอบได้เลยค่ะ มาม่าก็จะใส่ผงปาปริก้าเติมลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่เอาเผ็ดมากค่ะ ทาเพื่อแต่งสีให้สวยแค่นิดหน่อยพอนะคะ จากนั้นมาม่าจะนำไปย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ก็จัดเรียงลงไปได้เลยนะคะ มาม่าจะใช้ไฟอบอยู่ที่ 350 ฟาเรนไฮต์หรือว่าประมาณ 180 องศาค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่ 15 นาทีนะคะ ในระหว่างรอนะคะ เราก็จะนำเนยเค็มไปละลายค่ะ เพื่อนๆ ถ้าหากใช้เป็นเนยจืดมาม่าแนะนำว่าให้โรยบนข้าวโพดด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่มีรสชาติหวานโดดเดี่ยวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำน้ำผึ้งค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย เติมลงไปได้เลยค่ะ หลังจากอบจนครบเวลารอบแรกแล้วนะคะ เราก็จะมาทาด้วยเนยกับน้ำผึ้งที่เราผสมเอาไว้ค่ะ หลังจากที่อบรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยกับน้ำผึ้งที่ผสมเอาไว้ทาลงไปให้ทั่วๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปอบอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้มาม่าจะอบด้วยไฟแรงขึ้นนะคะ จะใช้อยู่ที่ 400 ฟาเรนไฮต์หรือว่าประมาณ 200 องศานะคะ อยู่ที่แค่ 5 นาทีก็พอค่ะ 5 นาทีผ่านไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาเรียบร้อยสีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ จากนั้นมาม่าก็จะนำมาทาด้วยตัวเนยกับน้ำผึ้งนะคะ เพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะนำไปปรับนะคะ จะใช้ย่างบนเตาถ่าน หรือว่าจะย่างในหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะ เป็นอีกวิธีการทำข้าวโพดนะคะ ที่ดูน่าทานแล้วก็ไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ อร่อยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ